ฮัลโหล แล้วนี่ใจลอยไปไหนเนี่ย มีอะไร
ที่จริงแล้วเมื่อกี้นี้ตอนที่ฉันบอกชีสตี้เรื่องแผนของเธอทางโทรศัพท์ตอนนี้ฉันรู้ตัวแล้วว่า
อะไร
มันเป็นแผนที่โง่มากๆเลยล่ะ
เหรอ แล้วมันไม่ดีตรงไหนล่ะ
ก็ได้ฟังนะจุดอ่อนของแผนของเธอก็คือเชอรีนน่ะไม่มีทางไปเอาน้ำมาให้ฉันกินตั้งแต่แรกยังไงล่ะอย่างนั้นไม่ยอมให้เราอยู่ด้วยกันสองคนแน่นอน
ทำไมกันเราเป็นแฟนกันหรือไงเชอรีนเนี่ยจะมากลัวอะไรเราสองคนเล่าฮะทำไม
โอ้พระเจ้า จริงๆเลยนะโง่จริงๆเธอบ้าหรือยังไงฉันพูดถึงแต่ปัญหาแต่ว่าเธอน่ะใจลอยมัวแต่คิดอะไรอยู่ได้เนี่ยฮะ
เดี๋ยวฉันไม่เคยพูดอะไรนอกเรื่องนะ
ไม่ว่าฉันจะพูดอะไรก็ตามเธอก็พาออกทะเลตลอดไม่ยอมฟังให้เข้าใจเลยนะพูดสวนฉันตลอด ตลกมากงั้นสินะ
ทำไมล่ะจะโกรธทำไมเนี่ย ฮะเธอเนี่ยไม่มีอารมณ์ขันเอาซะเลยนะ
ได้ฉันไม่มีอารมณ์ขันเอาซะเลยแต่ว่าเธอเนี่ยเลิกพูดไร้สาระได้ไหม ฉันกำลังพูดเรื่องสำคัญอยู่นะเธอเนี่ยหัวเราะทำไมกันเนี่ย
ขอโทษทีนะ
แผนเธอมาใช้ไม่ได้นะเข้าใจไหม
ไม่ใช่เลยฉันไม่ฟังเธอหรอกแผนฉันดีเราจะไปบ้านเชอรีนกันแค่นั้นแหละจบ
ทำไมไม่ฟังกันบ้างนะฟังฉันก่อนได้ไหมฉันจะได้บอกว่าแผนเธอไม่ดีตรงไหนกันบ้างนะ แล้วจะเพิ่มเสียงทำไมเนี่ยฟังฉันนะเชอรีนไม่มีทางเอาน้ำให้ฉันอย่างแน่นอนเลยล่ะ เชอรีนเกลียดฉันจบนะ เชอรีนจะมาห่วงฉันทำไมเธอปล่อยให้ฉันคอแห้งตายแน่ๆเลยจะมาเพิ่มเสียงทำบ้าอะไรกันเนี่ยนี่ฉันพูดถูกใช่ไหมล่ะถึงไม่ยอมฟังแบบนี้น่ะนี่
เงียบก่อนได้ไหมเนี่ย
ฟังได้ไหม
ทำไมหัวใจเราเต้นแรงนะ ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
โอ้พระเจ้า ทำไมใจเราเต้นแรงขนาดนี้นะ
อาจจะเพราะว่าเราใกล้กันมากเกินไป
โอ้พระเจ้าเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนั่นแหละหัวใจถึงเต้นแรงแบบนี้ ใช่แน่ๆเลย
พี่ตามไม่บอกแม่แล้วทำไมแกไม่บอกแม่ล่ะ
แม่ไม่เห็นหรือไงกันเล่าหนูเพิ่งจะบอกแม่ไปเมื่อกี้นี้เองไงเล่า เล่าไปหมดแล้วด้วยแล้วแม่จะบ่นทำไมกันเนี่ย
ก็ใช่แต่กว่าจะบอกแม่แม่ต้องเค้นความจริงมากเลยนะทำไมถึงไม่รีบบอกแม่ล่ะ
แม่ใจเย็นก่อนตอนนี้แม่โกรธมากแล้วนะฉะนั้นพอก่อนพอก่อนไม่ต้องโวยวายนะคะโอเคไหม
นี่แกรู้ตัวไหมจะต้องโดนด่านะแม่นะไม่ชอบคนโกหกเอาซะเลย แกโกหกแม่คนโกหกต้องโดนลงโทษ นี่ฟังให้ดีก็แล้วกันนะ
อะไร
พรุ่งนี้ไม่มีคนทำความสะอาดบ้านไปล้างจานซักผ้าแล้วก็ถูบ้านด้วยทำงานทุกอย่างให้เรียบร้อยซะนะเข้าใจไหม ดีมาก ไปทำงานซะ
แม่
ก็บอกให้ไปไงแล้ว
แม่ แม่ แม่แม่แม่ค่ะแม่ เฮ้ย แม่หนูทำไม่ได้หรอก ปิตาทำฉันซวยอีกแล้วอะ ปิตาเธอกำลังไปสนุกกับคนหล่อแล้วก็หุ่นล่ำด้วย แต่ฉันต้องล้างจานเฮ้ย ฉันอยากจะเป็นนางแบบสุดท้ายต้องมาลงเอยแบบนี้
ไม่เลยนะลูกแม่ไม่สบายใจมามากพอแล้วนะเพราะการกระทำของลูกแม่เป็นห่วงลูกมากๆเลยนะ ลูกไปก่อเรื่องอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
ไม่แม่ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยแม่ห่วงไปก็เท่านั้นผมสบายดีนะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วง
แล้วโจรนั่นตามลูกมาทำไมกันล่ะ
แม่ จะบอกยังไงดีแล้วคือเขาเป็นนักแสดงนะไม่ได้มีพิษภัยเขาเป็นเพื่อนผมเป็นเพื่อนผมเองล่ะครับ
พริตวีอย่ามาโกหกแม่นะหมอนั่นมันมีปืนนะ นักแสดงอะไรของลูกเนี่ย มีคนเอาปืนเข้ามาในบ้านของเรามันจะเป็นเพื่อนของลูกได้ยังไงกันนะ
แม่ แม่นี่จริงๆเลยนะทุกคนน่ะมีด้านร้ายกันทั้งนั้นแหละครับแม่ ไม่มีใครจะดีเท่าผมอีกแล้วผมน่ารักใจดีนะแม่เพราะว่าแม่น่ะเลี้ยงผมมาดีไงล่ะครับเชื่อผมนะครับแม่ผมไม่โกหก ผมพูดความจริงไอ้นั่นเป็นเพื่อนผมเองครับ ไว้วางใจได้เลย ไม่ต้องห่วงนะครับแม่ไม่มีอะไรจริงๆครับ
หวังว่าลูกจะไม่ได้อยู่ที่บ้านเชอรีนนะ
เชอรีนไหนเหรอ โอ้เชอรีน ไม่แม่ทำไมคิดอย่างนั้น เชอรีนเป็นอดีตไปแล้วผมไม่มีทางไปหาเธอหรอกครับ
พูดจริงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับแม่
งั้นก็ดีแล้วล่ะอย่ายุ่งกับเชอรีนเลยไม่งั้นลูกจะซวยเอานะคนที่อยู่กับเชอรีนเนี่ยไม่มีทางเจริญหรอกยายเด็กนั่นไร้ยางอายจะตายไม่มีศีลธรรมเอาซะเลย นำความขายหน้ามาให้ลูกตลอดแม่ไม่อยากให้ลูกยุ่งกับเชอรีนอีกแล้วนะ ลูกน่ะ มีปีตาอยู่ทั้งคนแล้วนะเลิกยุ่งกับเธอสักทีนะ
แม่ไว้โทรกลับนะครับผมต้องรีบประชุมก่อนนะครับโอเค
เอานี่พิทวีพิทวี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พร้อมไหม ให้ฉันทวนแผนแล้วกันนะทันทีที่เชอรีนเปิดประตูเราจะเข้าไปแล้วซัดรัวๆด้วยคำถามเรื่องการท้องเชอรีนจะปฏิเสธจะพยายามปิดบังมันจากเราแล้วก็จะถามไปเรื่อยๆจนเธอรำคาญแล้วไล่เราออกจากบ้านแต่ว่าเราไม่ยอมกลับเราจะถามเรื่อยๆถามไปเรื่อยๆถ้าเชอรีนจะไล่เราออกไปพอถึงตอนนั้นเธอก็แกล้งว่าเธอมีอาการเธอไออาการไอเธอกำเริบแล้วก็ให้เชอรีนเนี่ยเอาน้ำมาให้เธอถึงตอนนั้นเธอก็กินน้ำแล้วก็จะเข้าแผนเราแล้วล่ะ
แล้วเธอก็จะไปหาผลตรวจในห้องของเชอรีนยังไงล่ะเพราะว่าเชอรีนน่าจะซ่อนผลตรวจไว้ในห้องของเธอแบบนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่เลย
จะทวนกี่ครั้งฉันก็จำได้หมดนั่นแหละนะนี่เป็นครูหรือยังไงทวนอยู่ได้เนี่ยจะบ้าเหรอพอสักทีได้ไหมฉันจำได้หมดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกนะ
โอ้ย ทำอะไรเนี่ย
กดกริ่งยังไงล่ะจะเข้าบ้านเขาก็ต้องกดกริ่งก่อนสิ
ใครกันกดกริ่งแบบนี้
เดี๋ยวฉันไปเอง
เดี๋ยวก่อน มานี่ ฉันว่าเป็นไอ้ซันจูแน่เลย ฉันไปดูเองเธออยู่นี่แหละ
เดี๋ยวก่อน คิดจะทำอะไรนะ
เดี๋ยวก่อน เอาเปล่านะคือไอ้ซันจูน่ะมันจะทำร้ายฉัน ฉันก็จะสั่งสอนมันยังไงเล่ารออยู่นี่ล่ะ
ไม่พริตวีไม่
ถอยไปถอยไปฉันกดเอง
ทำไมถ้ากดแล้วจะทำไมเสียงมันจะเพราะขึ้นเหรอก็แค่กริ่งมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะใครกดก็เหมือนกันทั้งนั้นนั่นแหละเธอนี่พูดเหมือนคนโง่จริงๆเลยนะ หน้าก็โง่ด้วย
งั้นเหรอ นี่เดี๋ยวก่อนนะ มีคนเปิดประตูเหรอ
ฉันก็ได้ยินเสียงประตูเปิดนะ ฉันคิดว่ามีคนเปิดประตูแน่ๆแต่ว่าประตูมันยังปิดอยู่เลยนะ
ฉันก็คิดว่างั้น
นี่เอามีดไปแล้วก็ฆ่าฉันเลยตอนนี้เลยเร็วสิ
ทำไมกันเล่า
พูดเบาๆอย่าเสียงดังนะ ไอ้คารานกับปีตานะอยู่ข้างนอกไงล่ะ
คารานกับปิตาเหรอ
ใช่ ฉันเปิดประตูแล้วเห็นสองคนนั้นอยู่ข้างนอกแต่ว่าโชคดีที่พวกนั้นไม่เห็นฉันมันมัวแต่เถียงกันอยู่ฉันก็เลยปิดประตูทันยังไงล่ะ
แบบนี้นะไปซ่อนเร็วเลยไม่งั้นความต้องแตกแน่เลยว่าฉันไม่เปิดประตูเพราะแฟนฉันอยู่อีกคนนึงอะไป ไปเถอะรีบไปซ่อนได้แล้วไปเร็ว
นี่สัญญาแล้วว่าเธอจะจัดการน่ะ
ได้สิได้
โอเค
อันนี้
ฮะ
อะไรเอานี่ไปสิ
จะเอาไปทำอะไรล่ะฮะ
เราทำได้เราต้องสงบได้ เราทำได้เราต้องสงบได้
ไม่ เราไม่ควรซ่อนหลังประตูแบบนี้ไม่ถูกนะ ไปซ่อนที่ไหนดีล่ะเนี่ย อ๋อ ในห้องน้ำ ใช่ ซ่อนในห้องน้ำ
ว้าว เซอร์ไพรส์จริงๆเลย กำลังเบื่อพอดีเลยมาที่นี่ด้วยเหรอดีเลยนะ เราจะได้หายเบื่อนะ
เธอโกหก
อะไรนะ
เธอโกหก เธอแกล้งแสดงละครว่าดีใจที่ได้เจอพวกเรา ยังกับว่าเราสนิทกันมาก่อนอย่างนั้นแหละเธอเนี่ย เป็นนักแสดงที่เก่งเหมือนกันนะเชอรีนเธอยิ้มอยู่ก็จริงแต่ว่าข้างในนั้นน่ะอยากจะฆ่าเราเต็มที่แล้วใช่ไหมล่ะ
โทษทีนะปิตา เธอพูดอะไรของเธอเนี่ยฉันไม่เข้าใจจริงๆ
เลิกแสดงละครสักทีฉันรู้ดีนะว่าฉันพูดอะไรกันแน่นะเธอเข้าใจฉันทุกอย่าง ขอพูดอะไรหน่อยนะเลิกทำตัวเป็นคนดีได้แล้วมันไม่เหมาะกับเธอแล้วมันก็ไม่เนียนเอาซะเลยนะ
สองคนนั้นไม่ยอมแกล้งแสดงละครกับเราเลยสินะ
ใช่แล้ว ปีตาพูดถูกต้อง เธอน่ะแสดงละครเก่งนะ แล้วเธอกับริชับก็แค่จะแต่งงานกันแค่นั้น ริชับไม่มีทางเป็นพ่อของลูกเธอ ฉันรู้นะว่าเธอท้องอยู่ เธอท้องอยู่
คาราน นั่นเป็นเรื่องที่ป้าสาวิตาพูดนะจำไม่ได้เหรอว่าหมอบอกว่าอะไรก็แค่กรดไหลย้อนเท่านั้นเองนะ
โอ้งั้นเหรอ หมอซีมาได้เจอครอบครัวฉันหรือยังล่ะ หมอพูดตอนไหนว่าเป็นกรดไหลย้อนไม่ใช่การท้อง นี่เธอแต่งเรื่องเองนะ เรื่องนี้เธอแต่งเองทั้งหมดเลยอย่ามาหลอกฉันนะฉันรู้ว่าริชับนะไม่ใช่พ่อของลูกเธออยู่แล้ว แต่ว่าเธอเนี่ยไปท้องกับใครนะ
เราไม่ยอมให้คนอย่างเธอได้แต่งงานกับริชับอย่างแน่นอน
แล้วเธอเป็นใครถึงมายุ่งฮะคารันจะพูดอะไรก็ได้เพราะว่าเขาเป็นญาติแต่นี่เธอเป็นใครนะ
ฉันเป็นเพื่อนของริชับยังไงล่ะฉันไม่ยอมให้เธอทำลายชีวิตของเขาหรอกนะอย่าลืมสิว่าริชับยอมแต่งงานกับเธอเพราะว่าฉันเป็นคนขอยังไงล่ะฉันยอมให้เขาแต่งงานกับเธอได้แต่ว่าฉันน่ะยอมให้เธอหลอกเขาไม่ได้หรอกนะฉันไม่ยอมเด็ดขาดเลยเธอน่ะหลอกเขาไม่ได้หรอกนะ
เธอสองคนกลับบ้านกันเถอะ ฉันไม่เข้าใจพวกเธอเลยเธอสองคนน่ะไม่ชอบฉันตั้งแต่แรกเอาแต่จับผิดแล้วก็คิดไปเรื่อยนี่มันไม่ถูกต้องเลยนะจะกลับก็กลับไปเลยไปได้แล้วฉันไม่ต้อนรับ ไปได้แล้วนะ
เดี๋ยวก่อนนะเธอไม่เข้าใจเหรอโอเคโอเคฉันจะพูดให้ฟังใหม่นะถ้าเราไม่ได้ผลการตรวจของเธอเราไม่ยอมอย่างแน่นอน
เธอไม่มีสิทธิ์หรอกนะ
ฉันมีสิทธิ์สิ
ปีตาปีตาปีตาเป็นอะไรเนี่ย ทำไมถึงไอนะปีตานี่เปียวน้ำมาหน่อยสิ
พี่ตาไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะไปเอา
นี่
ไม่เห็นหรือว่า
น้ำทำไม
เปียวน้ำมาเถอะนะ
ฉันอายแค่ไหนไปเอาน้ำมาสิ
นี่
นี่คารัน
รีบเอาน้ำมาเร็วสิเชอรินไปสิ
ฉันไม่ต้อนรับแขกแบบนี้หรอกนะ
นี่เราเข้าบ้านมาแล้วเปียวน้ำมาเถอะนะไม่งั้นฉันเรียกตำรวจนะว่าเธอว่าปีตามากจนหัวใจวายตายขาดน้ำแบบนี้ตำรวจจับเธอแน่นอนรีบเอาน้ำมาเลยไม่งั้นปีตาจะแย่เอานะเร็วสิรีบเอาน้ำมาสิ
หยุดได้แล้วนะมันลูบหลังฉันทำไมเนี่ยฉวยโอกาสเก่งจริงๆเลยนะเธอเนี่ย
อะไร ไร้สาระอะไรของเธออีกแล้วเนี่ยฉันฉวยโอกาสเหรอยายบ้าเอ้ยฉันช่วยเธออย่ามาว่าฉันอีกเหรอ
ว่าไงนะฉันแสดงละครไม่ดีเหรอถ้าไม่ใช่เพราะฉันบอกเลยนะว่าเธอไม่มีทางได้ทำตามแผนนี้อย่างแน่นอนเลยเธอไม่มีทางไปเอาน้ำหรอกเข้าใจไหม
เราเปิดโปงเชอรีนไม่ได้หรอกถ้าเธอเอาแต่พูดมากให้ชักช้าแบบนี้เดี๋ยวเชอรีนออกมาแล้วแผนเราเสียหมดแน่เลยอยู่นี่นะ แล้วก็ไอให้ดังๆด้วยนะเดี๋ยวฉันมาไอต่อเลยไปข้างบนก่อนนะเดี๋ยวมา
โอเค
ไอ้นักคริกเก็ตโง่ฉันอยู่นี่เว้ย ไอ้โง่ฉันน่ะฉลาดเกินแกจะคิด ให้ตายถ้ามันได้ผลตรวจไปเราจะต้องแย่แน่เลย แต่ว่าถ้ามันเจอเราที่นี่เราก็แย่กว่า มันอยากจะได้ผลตรวจเราเอาไปแฉอย่างนั้นเหรอ ทำยังไงดี ถ้าออกไปตอนนี้มันจะแย่กว่าแน่ถ้าอย่างนั้นต้องซ่อนก่อน คารันมันเช็คตรงนั้นแล้วคงจะไม่กลับมาเช็คอีกถ้าอย่างนั้น เราจะต้องไปซ่อนใต้เตียงใช่ มันคิดว่ามันฉลาด แต่ว่าที่จริงเราฉลาดกว่ามัน
ยังไม่กลับมาอีกแล้วเนี่ย
เอาไป เดี๋ยวไอจนปอดแตกพอดีนะแล้วนี่เป็นโรคติดต่อหรือเปล่าเนี่ยน่ารังเกียจจริงๆเลย แล้วคารานล่ะ แล้วคารานอยู่ไหนนะ
คือว่าเขาปวดฉี่เขาก็เลยไปห้องน้ำน่ะเดี๋ยวก็มาแล้ว
ฉันว่าคารานเนี่ย ต้องไปหาอะไรแน่ๆเลย มีอะไร
ดีนะที่เชอรีนอยู่ตรงนี้ไม่งั้นคงจับได้แน่ว่าคารานไปค้นที่ห้องนอน
นี่ มีอะไรฮะ นี่ พูดออกมาสิมีอะไร โอ้ ส่งสัญญาณให้ไปที่ห้องสินะโทษทีนะ ฉันไปละรอก่อนนะบาย
ดี นี่คือปาฏิหาริย์ชัดๆเยี่ยมเลย ดีเชอรินเข้าใจว่าเราต้องการอะไร
อ๋อ ฉันทำน้ำหกหมดเลยนะ <coughs> เธอไปเอาน้ำมาให้ฉันอีกได้ไหม
จะกินน้ำแค่ไหนของเธอฮะ น้ำมันทำให้เธอแย่ลงหรอไม่ต้องดื่มแล้วนั่งไป
แต่ว่าฉันไอนะ <coughs> เดี๋ยวสิ เชอรินทำตัวน่าสงสัยดูแปลกๆนะโอ้พระเจ้าเธอกำลังขึ้นไปบนห้องต้องไปจับคารานแน่เลย เชอรินจะไปสร้างสถานการณ์ฟ้องริชับแน่ๆ เอาคารานไปบ่นให้ริชับฟังให้เขาเข้าข้างไปบีบน้ำตาไปต่อว่าคารานต่อหน้าทุกคนเราต้องไปห้ามก่อน แต่ว่าทำยังไงดีล่ะ ทำยังไงดี ฮัลโหล
หมอปีตาออโรราหมอซีมาฟื้นแล้วนะครับ
อะไรนะ จริงเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับเธอฟื้นแล้วครับ
หมอซีมาฟื้นแล้วเหรอ เราจะไปทันทีเลยค่ะหมอเราจะรีบไปทันทีเลยค่ะ